ก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง TTRT kung ครับก็สำหรับวันนี้ครับเราจะมาเล่น mech arena ครับเป็นเกมใหม่นะครับที่ผมเล่นก็มาค่อนข้างนานนะครับที่ผมหายไปก็มาเล่นเกมนี้เนี่ยแหละครับแล้วผมก็มานึกขึ้นได้ว่าผมจะต้องอัดคลิปส่งไปเพราะว่าผมแทบจะลืมไปแล้วเนี่ยว่าผมมีช่องตัวเองอยู่เนี่ยเพราะว่าช่วงนี้ผมเรียนติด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 กันไปตับเลยนะครับผมก็เลยไม่ค่อยมีเวลาว่างสักเท่าไหร่อ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาลบกันเลยนะครับ ผมจะเล่นเป็นแมตช์สั้นก่อนนะครับ โอเค รอสักประมาณ15 วินาทีครับผม รอต่อไว้ฮะ เดี๋ยวมันจะไม่เหมือนไออะไรนะ มันเรียกว่าอะไรนะโคลัฟลันเจอร์ที่รอนานเป็นชั่วโมงแบบนั้นอีกแล้วนะ อันนั้นก็รอนานเกินมันโถต้องตัดนู่นตัดนี่อีกนะครับมาแล้วเริ่มเกมแล้วนะครับ ผมเลือกใช้เป็น Q-Shot นะครับผม One go let's kill this soy มาครับยึดจุดควบคุมกันเลยนะครับ นี่ครับ มาเลยครับผม เฮ้ยหนีก่อนหนีก่อนเฮ้ยหนีก่อนหนีก่อนนะ เจอแบบนี้ต้องรีบโอ้โหตายเลยอยากขานั้น ไม่ฮะ ไม่เป็นไรฮะยังเหลือหุ่นยนต์อีกเยอะแยะมากมายนะครับผม ยิงเลย โอเคตายไปตัวหนึ่ง อ่ะเอาโล่ซะก่อน XP มีอยู่ ไม่เป็นไร ไป อย่าเพิ่ง โอ้จะรีตอนเดินไวนี่ก็รีช้าช้านะ ไอ้พวกนี้ เรามีโอกาสชนะมากกว่านะครับท่านผู้ชมครับ2 1 0โอ้สตอมบุ๊กอ้าวตายไปเรียบร้อยแล้วครับคนที่ฆ่าครับผม ก็ดี อันนี้เป็นตัวเจ้าเลยนะเจ้า แพนเตอร์นะครับผม เจ้าตัวสตัมบุ๊กอยู่นี่สตัมบุ๊กคือแมนเอายิงปืนนี้ก่อน โอเค เดิน6 5 4 3 2 1ไปไปไป รีบไป มันจะยึดจุดควบคุมของผมไปแล้วครับผม รีบครับผม โหสตอมบุ๊กนี่ได้ไอ้นั่นแล้วนั่นน่ะ ได้ไอ้สแม็กไอ้ อะไรนะ <laughs> Humiliation นะครับ อันนี้มันยิงได้ระยะค่อนข้างไกล ยิงไปยิงไป
Word of Honor
หลุดขำไปนิดนึงครับ เอามันตายไปเรียบร้อยแล้วไอตัวที่ผมจะยิง
Word of Honor
เมื่อยืนเดี่ยวกับนักรบพเนจรสุดขอบฟ้า
โอ้ ลุงผมเปิดดังนะครับเสียงอาจจะเข้าไปนิดหน่อยนะครับผม พอดีวันนี้ลุงผมมาบ้านนะครับก็เลย มาอัดคลิปฉลองลุงมาบ้านอ้าวชนะแล้วครับผม อ้าวไม่ติดนะครับ MVP ตอนถ่ายคลิปนี่ไม่ติดนะครับตอนไม่ถ่ายนี่มันติดตลอดเลยนะครับผมตะกะป่วยนะครับผม นะฮะฆ่าไป2ตัวก็น้อยนะครับผม <laughs> อย่างนั้นก็ชนะเลยนะครับ เก็บ โอ้เนาะจ้าจอด ตึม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 ละตะลุมตึมตึมโอ้ฆ่าได้ที่2ของทีม อะไรล่ะ อ่ะโอเคเปิดลังนี้ก่อน ว้าวเปิด6หีบได้แล้วได้แล้ว โอเคได้ 7,500 เครดิตนะครับผม ตอนนี้มีเอคออยู่ 4,000 เอ้ย 46,619 นะครับผม นี่ครับผมชอบตัวนี้มากสุดเลยผมเพิ่งซื้อมา ในราคาแสนกว่าเครดิตนะครับ112,000นะครับ ประมาณนั้น ก็สะสมเครดิตมานานอยู่ครับ ช่วงนั้นไม่ได้ใช้เครดิตเลยอะ เพื่อจะมาซื้อไอ้ตัวนี้ แล้วก็ผมคราวนี้ผมมีเป้าหมายว่าจะเก็บเครดิตให้ถึง200,000เครดิตนะครับ จะได้ เอาไปซื้อเจ้าตัว เดี๋ยวผมเลื่อนให้ดูก่อน อ่ะเนี่ย Arcturus 6 นะครับ มันมีราคา 20,000 กว่า ก็อีกนานครับผมนะครับ ตุ้งตุ้งตูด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 ูตูตูตูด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 ู นี่สักหน่อยเพิ่มความแรงครับผม โอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็จะน่าจะมีเพียงเท่านี้แล้วกันผมขอกลับไปคลิปเพียงเท่านี้สวัสดีครับบ๊ายบายอย่าลืมติดตามเกมนี้ไปนะครับผมอาจจะเล่นเกมนี้ไปตอนยาวๆเลยก็ได้ไม่เหมือนไอ้ฟาร์มเมื่อหลายๆคลิปที่แล้วครับผมไม่ค่อยชอบมันเล่นมันสักเท่าไหร่เพราะว่า มันไม่ค่อยจะสนุกนะครับเดี๋ยวเพิ่งจบเดี๋ยวเพิ่งจบคลิป เดี๋ยวผมขอโชว์เจ้าตัว Killshot กันครับ ฆ่าไปตั้ง 1,418 ตัวนะครับ ก็แค่นี้แหละ นะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้แล้วกันผมขอกลับไปกันไปตรงนี้สวัสดีครับบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะแล้วไปเจอกันวันนี้นะบ๊ายบายครับ